ยั่วหมากม่วงจ้า หมากม่วงกะ แล้วก็แจ่ว แจ่วขิงใส่ปลาแดก คือ นี่ไง มาจ้ะ มาชิมนำกัน กรอบมาก เยี่ยมเลย แซ่บ เขาบอกว่า คือบ่สิกินอีหยังเผ็ดๆ บ่สิกินตำอีหยัง มากินแบบนี้ กินให้ถูกวิธีก็คือต้องกินจั่งซี้นะ ก็คือเอาแบบ ใส่ลิ้นยาวๆ คือแบบมันสิบ่แซ่บกว่านี้หั่นนะ <laughs> กรอบ ราดลงไปสิ มักหลาย นี่ก่อน ข่า เออ บ่แม่น มีหยังวะ อุ๊ย ลืมเว้ย หน่อยยาก ขิง ขิงแซ่บ ขนาดว่าเจ็บปากเลย แซ่บ แซ่บเวอร์ กินแบบผู้ดีบ่เป็น ชื่อเป็นอยู่ อยู่ผู้เดียวนั่งแบบใดก็ได้ กินจั่งซี้แหละ คันอยู่นำผู้ใหญ่เฮาก็นั่งแบบสุภาพได้หั้นนะ เอาแบบให้เอ็นคันรับ คันอยู่ผู้เดียว นี่ มากิน นี่ ขิงจ้า ให้หมดแล้ว สองหมาก เป็นผู้เดียว คำว่าแซ่บ ก็บ่ฮู้กินแค่หนึ่ง มันสิบ่เข้าใจ หมด แซ่บ อุ้ยตาย เกือบ สองหมากเลยนี่ แจ่วทั้งเหลือ แซ่บหลาย ทุกคน ลองไปกินเบิ่ง เพราะมันแซ่บ มะม่วงฟ้าลั่น แซ่บหลาย กรอบ กัดปักปักปักก็สิ สะใจอีหลี ไปแล้ว ไปเลย บ๊ายบาย